สบายดี
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยรักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าว
เมนู
แกงหน่อไม้แช่ใส่กระดูกหมู มาปะทะกับป่นอีกะปู
<laughs> อันนี้ ลาวไทยบวกลาวนะครับ
ไทยลาว
ไทยปะทะลาว
ไทยลาว
อันนี้สาวลาวเฮ็ดนี่
ปะทะกัน
แกงลูกหมูใส่หน่อไม้แซ่ อันนี้ของผมเนี่ย ป่นอีกะปูนะครับป่นอีกะปูบ้านๆกินกับผักสด
มาเด้อกินข้าวนำกัน
กินกับข้าวเจ้านะครับ อีกะปูได้มาจากบ้านตาดนะครับน้องเอาให้โอ้ย น้ำเหลืองหุยๆนะครับป่นอีกะปู เนี่ยลองชิมอีกะปูเบิ่งก่อน ครั้งแรกคือเก่านะครับ ที่ผมเฮ็ดป่นอีกะปู บ่เคยเฮ็ด แต่ อยากเฮ็ด
ลองเฮ็ด
โอ้โห ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ผิดหวัง หนักเข้มไปหน่อยนึง แต่ว่าเราก็ใส่หน่อยๆคันมันเข้ม เราจะได้กินผักนะครับ
มันกินได้คือเก่า ปะทะกันกินได้ เพราะว่าแต่ยามวันยามคืนกินได้คือเก่าเบิด
เอา อันหิวยามใดกินได้ยามนั้นแม่นบ่ ยามคืนนี่กินอิหยังส่วนมาก ฮะ ยามคืนส่วนมากกินอิหยังยามคืน
ยามคืนบ่ มันก็หามีแนวกินอยู่ยามคืน
อิหยังแนวกิน
อันนั้นแหล้ว
อันนั้นน่ะคืออิหยัง
<laughs>
หอยบ่
กินหอย หอยจูบ บ่ส้มปานใดเนาะ
มันบ่แม่นหน่อไม้ส้มเด้
หน่อแช่ มันเป็นหน่อแช่
มื้อนี้วัน พุธ
วันหยัง
วันพุธแล้วนะครับ วันพุธที่เท่าไหร่28บ่
แม่น
วันพุธที่28นะครับ มื้อนี้ก็มากับสายฝนนะครับ มื้อวานเนี่ย หลังจากบรรยากาศ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดนะครับ แดดจ้า จนฮอดค่ำพุ้นละนะครับ จนฮอดค่ำฮอดมืด ก็คือเหมือนกับว่ามื้อวานเนี่ย เหมือนกับว่ามันฝนได้เซาตกแล้ว
มันบ่เซา
แต่หลังจากที่ไลฟ์สดจบเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนก็ลงมาคือเก่า ตกจนฮอดเดี๋ยวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังบรรยากาศฝนตกรินที่อุดรนะครับ น้ำบางพื้นที่ก็ท่วมขัง แล้วกินข้าวอิ่มแล้วผมจะขับรถเซอร์เวย์เบิ่งอยู่นะครับ ว่าไปหาเบิ่งว่าพื้นที่ใดน้ำท่วมแน่ ถ้าเห็นน้ำท่วมแล้วจะถ่ายคลิปมาสู่เบิ่งนะครับ
มื้อนี้เก็บได้สามเมนูผัก สามอย่างบ่
เมนูผักมื้อนี้บ่ได้ย่าง บ่ได้เปิดประตูเข้าย่างในสวน ก็คือย่างเก็บ ก้มเก็บเอาอยู่ทางนอกนี่โลด ก็มีผักวรเวช พลูคาว ตัวนั้นบ่งาม ตัวใบยี่หร่าบ่งาม แล้วก็ใบขิงอ่อนเนี่ยนะครับ ขิงอ่อนหอม ขิงอ่อน หอมดีเด้
งามบ่
ขิงนี่งาม ขิงนี่เป็นต้นพืชที่ปลูกง่าย
แม่น
แม่นเฮาบ่กู้นะครับ เฮาบ่เก็บบ่กู้ สมมุติว่ายามแล้งยามหยังมัน เฮาบ่หดน้ำ เขาก็อยู่ในดิน แฝงตัวอยู่ในดินนั่นล่ะ ต้นก็เหี่ยวลงไปนะครับ ต้นเหี่ยวลงไปก็ซ่างเขา พอดีถ้าถืกน้ำถืกหยัง เฮาขุด เฮามาหดน้ำหยังสิ ก็ป่งขึ้นอีก
แต่ผักอีตู่นะปลูกบ่ได้กินเนาะ
ผักอีตู่นี่จะต้องซื้อยอด ต้องซื้อ ลงทุนซื้อบ่ฮะ
เห็นลางคนปลูกกินได้บ่โดน ของเฮากินบ่โดนตายแล้ว
มันมีหน่อยต้น มันต้องเล่นแบบปลูกไว้จนว่ามันกินบ่ทัน ให้มันมีหลายๆ ต้น แล้วก็ให้มันเป็นหมาก ให้มันเป็นหมากหล่นลง ถ้ามันเป็นหมากหล่นลงแล้วมันก็จะ อันนี้เขาเจ้ามาเก็บผัก เห็นบ่
บ้านอยู่ทางหน้านี่
อันนี้อยู่ไกลเติบอยู่
บ่
บ้านที่ปลูกผักไว้ พี่น้องมา เอ้า ขอนั่นแน่ ขอนี่แน่นะครับ ขอก็ให้บ่แพง แต่ว่าผมบ่กล้าไปขอเพิ่น <laughs> ปลูกกินเอานะครับ มีดินอยู่ พอได้ปลูก มีพื้นที่พอได้ปลูกอยู่นี่ ยังได้ไปขอผักเพิ่นกินอยู่นี่ ขอข่าขอขิงเพิ่นกินอยู่นี่ก็ตะไคร้อยู่เนี่ย มันก็เป็นจั่งใดอยู่ <laughs> นี่มะเขือขึ้นเนี่ย
สองต้นทั้งหน้ามันเป็นโคนแล้ว
ทุกอย่างเราต้องบูรณาการ เรียกว่าบูรณาการ ตรงไหนที่มันเก่าเราก็ซ่อมแซม คือจั่งบ้านเก่าเราอยู่ บ้านเก่าเราก็ต้องซ่อมแซม บูรณาการก็คือทำให้มันดี ทำให้มันใหม่อยู่เสมอ
ปลูกโดนได้เด้ ได้ 2 ปีแล้วบ่
ยัง ยัง
ยังบ่ฮอดอ่ะ
ปลูกหว่างแล้งปีกายนี่
บ่แม่นปีกายติ นี่โดนแล้วนะ ว่าโดนแล้วเด้ ตอนนั้นอันบ่อนนั้นมันยังมีหญ้ารกๆ เด้
ก็หญ้ารกอยู่นั่นล่ะ ตะไคร้นี่ปลูกยังไม่ถึงปี ปลูกหว่างตอนหน้าแล้งอะ ตอนที่จะเบิดหน้าหนาวน่ะ
เพราะว่าโดนแล้วนะ
บ่
มันเป็นคนปลูกให้จำได้อยู่
ข่อยนี่แฮ่ง ความจำข่อยแฮ่งเป็นเลิศ ยังไม่ถึง 2 ปี เพิ่งจะได้เก็บกินเนี่ย
ฮอดปีแล้วเนาะ น่าจะฮอดแล้ว
ปลูกในช่วงที่เกี่ยวข้าวแล้วนั่นแหม ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะ ช่วงหน้า ปลายหน้าหนาวอะนะ ตอนนี้หน้าหนาวยังบ่ได้เข้ามาเลย อายุของเขา ของพืชแต่ละชนิดมันมีอายุของเขา
ก็มีส่วนหนึ่ง ช่วงหนึ่งอัน มันแล้งเนาะ มันเหี่ยวมาเลย
แม่น ปลูกไว้แล้วก็พอมันติดแหน่ คือมันก่อนที่ฮอดหน้าแล้ง ก่อนที่ฮอดเดือนเมษานะ มันก็ติดพอเป็นกอแหน่ กอน้อยๆ ก็ได้ตักน้ำ
กอบ่งาม
เอาน้ำไปหดมันซุมื้อ หดเช้าหดแลง หดเช้าหดแลง มันก็ทนแล้งทนแดดมาได้ มันก็ได้มาให้เฮากิน เมื่อมันใหญ่ขึ้นมามันก็ขึ้นโคน ขึ้นโคนแล้วก็ เฮาก็ต้องแบ่งมาปลูก แต่ว่าผมปลูกสับไปแล้วนะครับผม มีปลูกข่าปลูกตะไคร้นึง คือปลูก ตอนเนี้ยติดเบิดแล้วเนี่ย
ติดไหมเนี่ย คิดว่า
ถ้าซุมนั้น ซุมนั้นมันขึ้นโคน เฮาก็เอามันมากิน หรือว่าแบ่งมาปลูก
มาปลูกอีก
เอามาปลูกเป็นต้นใหม่ ให้มันเป็นต้นใหม่ขึ้น บ่แม่นว่า เอาให้เบิด กินให้เบิด กินให้เบิดแล้วจั่งค่อยมาปลูกใหม่ เทื่อมันสิใหญ่พอได้กินอะ โอ้ ต้องซื้อตลาดนะครับ คือต้อง
มีซองหนึ่งเฮาซื้ออยู่ในตลาดกิน
ซื้อตลอดล่ะ ตลาด เพราะว่าพวกตะไคร้ พวกตะไคร้ พวกข่าเนี่ย เฮาเฮ็ดกินแทบซุมื้อนะครับ เป็นเครื่องปรุงประจำครัว เฮาต้องมี แนวที่ปลูกบ่ขึ้น มีผักสะระแหน่ครับ ตอนเนี้ย ผักสะระแหน่ครับ ผักหอมบัวผมก็ซื้อเป็นหอมบัวลำปาง คือถึงมาใส่ป่นเนี่ย ก็ใส่ผักหอม ผักบัวลำปาง บ่คือผัก คือปลูกไว้งวดชุดก่อนเนี่ย จะเอาผักบัวตลาด เกิดขึ้นนะครับ ผักบัวที่ว่าเป็นหอมหัวแดงเนี่ย คือมันเกิดขึ้นมาใหญ่แล้วมันก็พร้อมที่จะให้เก็บกู้ ก็คือเป็นผักบัวกินหัวนะครับ แล้วบาดมันก็เฒ่า ใบมันก็ตาย
เจ้าไปได้อยู่ไสมาผักบัวอันนั้นน่ะ
ก็อยู่ร้านขายต้นไม้แล้ว ไปซื้ออยู่ร้านขายต้นไม้ ก็ยังผักสะระแหน่นะครับ ปลูกซื้ออยู่ตลาดมาก็บ่ติด ผักสะระแหน่นี่มันอาจจะแพ้ปุ๋ยบางอย่างนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้เด้อ ใบกูดตายเบิด ก็ไปซื้อจากร้านต้นไม้ก็มาปลูกไว้นะครับ แล้วก็มินตาทดสอบปลูกน้ำนะครับ สะระแหน่ปลูกน้ำที่เอา
อันนี้ก็
ซื้อมาจากตลาด ติดบ่
ติด ลางต้นก็ตายแล้ว
นั่นล่ะ ต้นใดที่มันยัง ต้นใดที่มันงาม เฮาก็เอาไว้ถ้าเป็นขยายพันธุ์ จะพยายามบ่ให้มันตายนะครับ ผักหอมป้อมจั่งซี้ คือผมปลูกไว้เนาะ ชุดก่อนเนี่ยมันเป็นดอกเป็นหยังมันแก่ก็กู้ เก็บกู้ แล้วก็เอาหว่านชุดใหม่ ตอนนี้ยังบ่ได้เกิด มีเกิดอยู่สองต้นนะครับ เห็นอยู่สองต้น
แม่นหยัง
ผักหอมป้อม บักพริก บักพริกก็ซื้อในเมื่อวาน ซื้อมาจากในห้างอย่างดีนะครับ
บักพริกเกิดอยู่
ซื้อมาจากตู้โฮม
แม่น
เกิดอยู่ประมาณจัก 10 กว่าต้น บักพริก
โอ้ย ส่ำนั้นถ้ามันบ่ตายเหลือแลกินนะ 10 กว่าต้น
แต่ว่ามันก็ต่างกันครับ ระหว่างที่เฮาไปซื้อที่ร้านเขาเจ้าเพาะแล้ว คือมันพร้อมปลูกอะ ปลูกได้บ่กี่มื้อมันก็ได้เป็นหมาก
แต่ว่าอันนี้ถ้ามันติดนะ ได้กินโดนกว่าที่เขาเพาะหั่น ได้กินโดนกว่าที่อันเพิ่นเพาะ เฮาไปซื้ออยู่ร้านหั้นก็ อยู่ทางบ้านก็ส่วนมากก็ปลูก เฮาเพาะเอง
ว่าเพิ่นว่า มันได้ถ่าโดนบ่ มันก็ได้ถ่าโดน เพราะว่ากว่ามันสิใหญ่
แต่มันได้กินยาว กินโดน
น้ำลูกอ่อนครับ แล้วสำหรับกับการกินข้าวเช้านะครับ เฮ็ดยามมื้อเช้า อันนี้เข้าตู้เย็นไว้นะครับ เพราะว่าป่นนี่มันจะ
เน่า บูด
มันจะบูดเร็ว แล้วก็ตัวนี้ก็ยังในหม้ออีกบ่เกินครึ่งบ่
ส่ำนี้
ส่ำครึ่งหนึ่งเนาะครับ
โอ้ย
ก็พอได้อยู่ได้กินให้ภายในครอบครัวนะครับ อาหารวันนี้ซื้อหมูมา 50 บาทเนี่ย เกี่ยวกับปูได้ฟรี หน่อไม้ส้ม หน่อไม้นี่เฮาก็บ่ได้ซื้อนะครับ อาหารมื้อนี้ ซื้อแต่หมู 50 บาทแค่นั้น สำหรับอาหารของมื้อนี้ได้กินฮอดเที่ยงนะครับ
เพราะพื้นนะ ข้าวเฮาก็ได้ซื้ออยู่
หืม ได้นะ
ข้าวเฮาก็ได้ซื้ออยู่
อ๋อ ข้าวมันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นข้าว เป็นเครื่องปรุง เครื่องอีหยังต่างๆ เป็นแก๊ส เป็นหยัง เฮาต้อง
ได้ซื้อบ่แล้ว
มาจากเงินทั้งนั้นนะครับ
แม่น
ที่ซื้อวัตถุดิบ 50 บาท ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่ 50 บาท ปลาแดกปลาร้าจั่งซี้ เฮาก็ได้ซื้อมาไว้ แต่ว่าเฮาบ่แม่นว่าซื้อมาเทื่อหนึ่งเฮาสิเฮ็ดกินเบิดเทื่อเดียว เฮาค่อยใส่ไป ซื้อ 40 บาทบ่ปลาร้า 30 บาท
35
35 บาท 3 เดือนก็บ่เบิดนะครับ ของพวกนี้ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีครับ
สบายดี